วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของแสลงหลังเสริมจมูกว่ามันมีอะไรบ้างล่ะที่เราห้ามกิน แล้วผมก็จะเสริมเข้าไปถึงสิ่งที่แบบกินได้หรือกินดีด้วย สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมอเอสนะครับจาก ESS Clinic นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของแสลงหลังเสริมจมูกว่ามันมีอะไรบ้างล่ะที่เราห้ามกิน แล้วผมก็จะเสริมเข้าไปถึงสิ่งที่แบบกินได้หรือกินดีด้วย อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยผมจะมีให้ท่องแบบนี้อย่างง่ายๆก่อนเลยนะครับของที่ห้ามกินเนี่ยคือเหล้าเนี่ยคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์นะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์บุหรี่บุหรี่มันไม่ได้กินนะแต่มันสูดดมเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองและของเผ็ดความหมายเนี่ยของผมก็คือมี5อย่างที่เป็นแบบอย่างน้อยที่สุดนะมี5อย่างเนี้ยที่ห้ามก่อนเลยในช่วงของเดือนแรกของการทำเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองของเผ็ดร้อนซึ่งเหล้าเบียร์บุหรี่เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันส่งผลไม่ดีโดยเฉพาะบุหรี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่อันตรายมากทำให้แผลหายช้าและมีโอกาสทำให้แผลมันแบบมันฉ่ำๆอะนะมันฉ่ำๆมันช้ำๆแผลมีโอกาสเกิดของแผลไม่ติดอะสูงกว่าปกตินี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังไม่ว่าเราจะสูบบุหรี่เองหรือว่าเป็นคนรอบข้างสูบนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังหลังเสริมเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองของหมักดองในส่วนใหญ่เป็นของแสลงของแสลงก็คือพอรับประทานไปมักจะมีอาการข้างเคียงตามมาไม่ว่าจะเป็นอาการคันอาการบวมอาการแดงอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเวลามันเกิดการแสลงขึ้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเราหยุดไอ้ของพวกนั้นอะอาการมันก็จะกลับมาดีขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเป็นกับอาหารทะเลอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเหล้าเบียร์บุหรี่ของหมักดองและสุดท้ายคือของเผ็ดร้อนของเผ็ดร้อนเนี่ยมันอันตรายในแง่ที่ว่าพอรับประทานเข้าไปเนี่ยเราจะเริ่มฟึดฟัดเราจะมีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะของมันเผ็ดร้อนอย่างน้อยสุด5อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องงดก่อนเลยอย่างน้อย1เดือนและถามว่าเรากินอะไรได้บ้างหรือกินอะไรแล้วดี ผมบอกเลยว่าพอเรามีการผ่าตัดนะต่อให้มันเป็นการผ่าตัดเล็กคือการเสริมจมูกนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยการดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำแบบอย่างน้อยสุดแบบวันหนึ่งประมาณสัก 6-8 ลิตรเนี่ยนะมันก็ทำให้เรามีโอกาสฟื้นตัวไวและที่เหลือก็รับประทานตามปกตินะครับอาหารครบ5หมู่จะกินโปรตีนจะกินไข่จะอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าสามารถทำได้แต่พวกอาหารเสริมบางตัวเนี่ยด้วยความที่ต้องเล่ากันตรงๆเลยว่าอาหารเสริมเดี๋ยวนี้มันมีแบบหลายชนิดหลายสรรพคุณมากด้วยความที่พอมันมีหลายรูปแบบมากส่วนใหญ่แล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยงดไปก่อนดีไหมพวกอาหารเสริมนะครับเพราะสิ่งเนี้ยมันจะทำให้แบบบางครั้งมันมีตัวยาบางอย่างที่ทำให้มันเกิดการบวมช้ำมากกว่าเดิมได้ก็อยากจะฝากเรื่องของแสลงไว้เท่านี้วันนี้ผมหมอเอสจาก ESS Clinic ลากันไปก่อนสวัสดีครับ